สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับผมคิวอีกเช่นเคย คลิปนี้ผมจะมาเล่นเกม Pokémon Go วันนี้ผมจะมาสู้กับบอสซากากินะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า Let's go สักครู่ผมขอเติมเลื่อนให้โปเกมอนแป๊บ คลิปนี้เหมือนเดิมครับผม เพราะว่าผมจะใช้สิ่งนี้ ผมจะใช้ร่างเมกาต่อสู้อีกเช่นเคย ใช้เมกาไหนดี ร่างนี้ละกัน ลิซาดอน วิวัฒนาการร่างเมกา พร้อมแล้วเริ่มต่อสู้กันเลย ลิซาดอน ฉันเลือกนาย ลิซาดอนใช้ดราก้อนคอ กลับมาก่อนลิซาดอน ไปเลยนัชชี่ นัชชี่ ใช้ระเบิดเมล็ดพืช ใช้ระเบิดเมล็ดพืชอีกที ระเบิดเมล็ดพืช ระเบิดเมล็ดพืช กลับมาก่อนนัชชี่ไปเลยลิซาดอน ลิซาดอนใช้ดราก้อนคอ ไปเลยจิบะคอย จิบะคอย ใช้มิเรอร์ช็อต ใช้มิเรอร์ช็อตอีกที นัชชี่ ใช้ระเบิดเมล็ดพืช โอเคครับ เราชนะแล้ว ไปเลยพรีเมียร์บอล อ้าว ไม่โดน ไปเลยพรีเมียร์บอล จับไคออก้าได้แล้ว โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า บาย กดติดตามให้ถึง สี่พัน ซับ